สวัสดีครับ Banana Movie ยินดีต้อนรับเข้าสู่สปอยหนัง Planet 51 บุกโลกคนตัวเขียว ครั้งแรกของมนุษย์โลกกับการมาเยือนดาวอื่นในฐานะเอเลี่ยน สร้างความแตกตื่นให้กับชุมชนตัวเขียวเป็นอย่างมาก เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ก่อนเริ่มรับชมสปอย อย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม และแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆคนอื่นได้รับชมกันด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับฟังกันได้เลยครับ
เปิดมาฉากแรกจะเป็นฉากในโรงภาพยนตร์ เนื้อเรื่องของหนังเรื่องนี้จะเป็นฉากการโจมตีของมนุษย์ต่างดาว ฉากที่มนุษย์ต่างดาวโจมตีใส่กองทัพนั้นทำให้ทั้งโรงหนังตกใจเป็นอย่างมาก แต่เรื่องนี้ก็สนุกดีได้รับความนิยมสูง เมื่อหนังฉายจบทุกคนก็พากันเดินออกจากโรงภาพยนตร์ ในฉากของหนังจะได้เห็นเมืองที่สงบสุขอยู่เมืองหนึ่ง ในฉากนั้นผู้คนเป็นจำนวนมากที่อาศัยอยู่ในเมือง แต่ที่นี่จะแปลกหน่อยตรงที่ว่าฝนนั้นตกลงมาเป็นก้อนหิน และในฉากต่อไปจะได้พบกับเลม ซึ่งเป็นตัวเอกของเรา เลมนั้นกำลังอธิบายให้พวกเด็กๆฟังว่าจักรวาลของเรานั้นมีเนื้อที่กว้างประมาณ 500 กิโลเมตร เด็กๆก็ชอบใจเป็นอย่างมาก ในฉากต่อไปเลมและเพื่อนของเขาก็เดินอยู่กลางตลาด เลมได้บอกว่า ตอนนี้ฉันได้งานทำใหม่แล้วนะ เป็นผู้ช่วยที่หอดูดาว เมื่อเลมกลับถึงบ้าน เลมได้บอกกับพ่อกับแม่ของตัวเองว่าตัวเองได้งานแล้ว และทันใดนั้นเองนีล่าซึ่งเป็นสาวข้างบ้าน ที่เลมแอบชอบอยู่ก็เดินออกมา เลมได้เดินไปคุยกับนีล่า แต่เป็นจังหวะเดียวกันกับที่เพื่อนของนีล่าเดินเข้ามา และกำลังชวนนีล่าว่าเราจะไปทำกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมการประท้วงด้านนอก จากนั้นหนังก็ตัดมาในฉากต่อไปจะเป็นฉากของโรเวอร์ ซึ่งเป็นหุ่นยนต์ที่กำลังรอยานอวกาศมาลงจอด และทันใดนั้นเองก็มียานอวกาศขนาดใหญ่ลำหนึ่งมาลงจอดที่พื้น
ทันใดนั้นเองก็มีมนุษย์ต่างดาวตัวใหญ่สีขาวเดินขยโยกเขยกลงมาที่พื้น เขาได้เอาธงออกมาและปักลงที่พื้น เขาก็ได้ตกใจสุดขีด เพราะว่ารอบๆตัวเขานั้นมีสิ่งมีชีวิตเป็นจำนวนมาก เขาได้วิ่งเตลิดออกไปนอกหมู่บ้าน และหนังก็ตัดมาในฉากที่กองทัพกำลังคุยกันอยู่ว่ามีมนุษย์ต่างดาวลงจอดที่พื้นโลกเรา และในช่วงเช้าก็มีคนจำนวนมากแห่กันมาดูยานอวกาศ ส่วนเลมนั้นบอกว่ามนุษย์ต่างดาวนั้นได้หนีไปแล้ว แต่ฉันก็ต้องไปทำงานต่อ ในขณะที่เลมกำลังคุยอยู่นั้น เขาก็ได้ไปทำงานที่ศูนย์วิจัยพันธลักษ์ และเมื่อไปถึงศูนย์วิจัยนั้นเขาก็ต้องตกใจสุดขีด เพราะว่ามนุษย์ต่างดาวนั้นได้แอบซ่อนอยู่ที่นั่น เลมได้โทรหาเบอร์ที่รัฐบาลทิ้งไว้ให้ทันที แต่มนุษย์ต่างดาวซึ่งได้ถอดหมวกออกมา และได้พูดว่าที่นี่มันแจ๋วจริงๆเลย หลังจากนั้นเลมก็บอกว่านายพูดภาษาของเราได้ด้วยเหรอ แล้วมนุษย์ต่างดาวคนนั้นก็บอกว่าถูกต้องแล้ว ฉันพูดภาษาของนายได้ และมนุษย์ต่างดาวก็บอกกับเลมว่าขอร้องเถอะอย่าโทรหารัฐบาลเลยนายช่วยพาฉันกลับไปที่ยานอวกาศของฉันหน่อยฉันจำเป็นต้องกลับไปที่โลกในที่สุดเลมก็ตัดสินใจช่วยมนุษย์ต่างดาวคนนั้นและเขาก็พามนุษย์ต่างดาวกลับไปที่ยานอวกาศเขาลงจอดแต่ทันทีที่ไปถึงได้เห็นกองทัพนั้นมาล้อมยานอวกาศเอาไว้คนที่นำกองทัพมานั้นเป็นนายพลคนหนึ่งเขามาพร้อมกับด็อกเตอร์ที่เป็นนักวิจัยเขาได้พาทหารเข้าไปค้นด้านในยานอวกาศและพบของต่างๆมากมายซึ่งด็อกเตอร์บอกว่าต้องเอากลับไปวิจัยให้หมด ทันใดนั้นเองก็มีสิ่งของสิ่งหนึ่งตกลงที่พื้นและมันมีเสียงเพลงดังขึ้นมาซึ่งมนุษย์ดาวนี้นั้นไม่ชอบเสียงเพลงเป็นอันมากจากนั้นทั้งหมดก็พากันปิดหูนายพลก็ได้ชักปืนขึ้นมายิงเครื่องเล่นเพลงนั้นจนระเบิดไป และสักครู่ก็มีทหารคนหนึ่งเดินเข้ามาสำรวจรถของเลมเลมก็รีบวิ่งเข้าไปห้ามเพราะมนุษย์ต่างดาวอยู่ที่ด้านหลังรถเลมก็ทำท่าทางเป็นโมโหอย่างมากจากนั้นเขาก็กลับเข้าไปที่บ้านโดยพามนุษย์ต่างดาวเข้าไปด้วย มนุษย์ต่างดาวนั้นแนะนำตัวเองว่าฉันชื่อว่าชาร์กและนี่มันอะไรกันพวกนายไม่เคยมีแขกมาเยือนที่บ้านเลยหรือไง และในฉากต่อไปจะเป็นฉากที่โรเวอร์กำลังตามหาตัวชาร์กอยู่โรเวอร์นั้นได้เดินทางผ่านมาและได้มีทหารสองคนเห็นทหารสองคนได้ตะโกนว่านั่นไงนั่นคือสิ่งของของมนุษย์ต่างดาวจากนั้นเขาก็วิ่งไล่ยิงไปจนวิ่งเข้าไปจนใกล้ๆกับบ้านของเลมและเป็นที่จอดของยานอวกาศอยู่ ทางกองทัพได้ปรึกษากันว่าเราจะเอายังไงกันต่อดีจากนั้นเต้าโรเวอร์นั้นได้เข้าไปซ่อนในพุ่มไม้โดยได้พบกับหมาที่เป็นหมาต่างดาวทั้งคู่นั้นเข้ากันได้ดีมากและแล้วในที่สุดโรเวอร์ก็สามารถตามหาชาร์กจนเจอชาร์กเมื่อนอนหลับอยู่ได้ตื่นขึ้นมาเห็นโรเวอร์ก็บอกว่าเฮ้ยเจ้าหนูฉันดีใจมากเลยนะที่นายมา จากนั้นชาร์กก็บอกกับพวกเลมว่าฉันเหลือเวลาอีก32ชั่วโมงเท่านั้นก่อนที่ยานอวกาศด้านบนจะบินจากที่นี่ไปฉันจะไม่ได้กลับบ้านตลอดกาล จากนั้นก็มีทหารสองคนโผล่เข้ามาจากที่บ้านเลมและได้บอกว่านี่แหละมนุษย์ต่างดาวพวกนายจะมาสะกดจิตสมองของฉันใช่ไหมซึ่งชาร์กนั้นได้เห็นดังนั้นก็ทำท่าทางเหมือนสะกดจิตจนทหารสองคนนั้นคิดว่าตัวเองกลายเป็นซอมบี้ไปแล้วได้เป็นพวกของเลม และตัดมาอีกฉากจะเป็นฉากที่กองทัพกำลังวิจัยของซึ่งอยู่ในยานอวกาศอยู่ด็อกเตอร์คนนั้นได้หยิบซองขนมช็อกโกแลตขึ้นมาและพูดทึกทักเอาเองว่านี่ไงตามรหัสนี้มันคือรหัสที่จะมาทำลายโลกของเรานั่นเอง และในฉากต่อไปจะเป็นฉากที่เลมกำลังกลุ้มใจซึ่งยืนคุยกับชาร์กว่าจะทำยังไงดีถึงจะให้นีล่ารู้ว่าฉันนั้นชอบเธอ จากนั้นชาร์กก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะสอนให้พอในวันรุ่งขึ้นเลมก็ไปหานีล่าที่ด้านหน้าและได้เจอกับนีล่าเลมก็ได้ทำตามที่ชาร์กบอกแต่ผลกลับออกมาแบบตรงกันข้ามเลมนั้นได้ถูกผลักจนล้มลงไปและนีล่าก็พูดว่าฉันเสียใจจริงๆที่เธอเป็นแบบนี้และในฉากต่อไประหว่างที่ชาร์กกำลังหลบซ่อนตัวอยู่นั้นมีทหารเข้ามาล้อมที่บ้านทำให้เลมและชาร์กต้องหนีออกจากด้านหลังแต่เขาก็ถูกทหารเข้ามาล้อมไว้อีกจนในที่สุดพวกเขาก็จนมุมแต่ทันใดนั้นเองโรเวอร์ก็ได้กระโดดเข้ามาช่วยโรเวอร์ได้ฉายแสงสแกนไปที่เหล่าทหารทำให้เหล่าทหารหมอบกลัวและยิงปืนขึ้นมาทำให้โรเวอร์นั้นถูกจับไปโดยเหล่าทหารได้เตรียมที่จะมาเคลื่อนย้ายยานของชาร์กไปไว้ที่อื่นแต่ชาร์กก็บอกกับเลมว่าจะทำยังไงดีฉันเหลือเวลาน้อยเต็มทีแล้ว และในคืนนั้นมีงานปาร์ตี้ที่เป็นปาร์ตี้เกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวซึ่งทุกคนพากันใส่ชุดคล้ายๆกับมนุษย์ต่างดาวที่มีลูกตากลมโตๆเลมก็บอกกับชาร์กว่าไม่ต้องกลัวนะนายปลอมตัวเป็นมนุษย์ต่างดาวที่ลูกตาโตเลยและจะพาเข้าไปหายานของนายจนได้และในระหว่างการจัดงานปาร์ตี้นั้นชาร์กเองก็พลาดอดที่จะโชว์ลีลาการเต้นของตัวเองไม่ได้และในระหว่างนั้นกองทัพก็มาล้อมเอาไว้จนสามารถจับชาร์กได้ โดยนายพลได้บอกกับชาร์กว่าแกนั้นสะกดจิตเจ้าหนูนั่นไว้ใช่ไหมชาร์กบอกว่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะถอนการสะกดจิตออกเองจากนั้นชาร์กก็เข้าไปหาเลมและทำท่ายกไม้ยกมือและได้พูดกับเลมว่าไอ้หนูเธอนั้นเป็นคนดีไม่จำเป็นที่ต้องมาจบที่นี่หรอก และในวันต่อมาเลมก็ได้ไปออกข่าวที่สถานีพร้อมกับข่าวที่ว่าเป็นมนุษย์คนเดียวที่รอดจากการถูกจับตัวแต่เลมนั้นก็รู้สึกโมโหมากจึงเดินออกจากสถานีทันทีและเมื่อเดินออกมาก็ได้มาพบกับนีล่าและเพื่อนๆเขาบอกว่ายังไงเขาก็ต้องไปช่วยชาร์กให้ได้โดยมีเจ้าโรเวอร์นั้นนำทางไปจากนั้นทุกคนก็เริ่มปฏิบัติการช่วยเหลือทันทีโดยขับรถออกไปที่ด้านนอกเมือง ตัดมาที่ห้องสอบสวนภายในกองทัพนายพลนั้นก็ได้ทำการสอบสวนชาร์กอยู่ว่าแกไม่มีทางที่จะหนีไปจากดาวนี้ได้หรอก ระหว่างที่นายพลกำลังอธิบายให้ฟังมีทหารคนหนึ่งไปกดปุ่มทำให้เกิดไฟช็อตทหารทั้งหมดล้มลงไปและด็อกเตอร์ก็โผล่เข้ามาบอกว่าพร้อมที่จะผ่าสมองแล้ว ในฉากถัดไปจะได้เห็นเลมซึ่งมาถึงร้านค้าเก่าร้านหนึ่งที่โรเวอร์พามาเลมได้บอกว่านี่มันเป็นร้านค้าเก่านะจากนั้นเขาได้หยิบน้ำขวดขวดหนึ่งทำให้ที่นี่แปรสภาพกลายเป็นฐานทัพขนาดใหญ่ และพรรคพวกของเลมก็บอกว่าเรามาถูกแล้วนะให้ตามโรเวอร์ไปเลยตัดนั้นตัดมาอีกหนึ่งฉากจะได้เห็นชาร์กที่กำลังใกล้จะถูกผ่าสมองเต็มทีพวกโรเวอร์ได้ตามมาจนถึงที่นี่และได้พบกับชาร์กจากนั้นโรเวอร์ก็ได้ฉายแสงลงไปทำให้ทหารทั้งหมดวิ่งหนีไปและจากนั้นทุกคนก็รีบลงไปช่วยชาร์กและบอกว่าเดี๋ยวฉันจะพาคุณกลับไปที่ดาวของคุณนะ แต่ก็ได้ยินเสียงหนึ่งแทรกเข้ามาคือนายพลนั่นเองนายพลบอกว่านายทำอย่างนั้นไม่ได้หรอกไอ้หนูเอเลี่ยนนั้นจะไปจากที่นี่ไม่ได้นายพลก็บอกว่าถ้านายขยับไปจากที่นี่ฉันจะกดระเบิดจนที่นี่พังจนหมดจากนั้นเลมก็เข้าไปคุยกับนายพลและเผลอไปกดปุ่มสีแดงทำให้ระเบิดทำงานเหล่าทหารทั้งหมดได้วิ่งหนีออกจากฐานทัพแล้ว เมื่อระเบิดทำงานฐานทัพก็ถล่มลงมาทั้งหมดนายพลนั้นได้โดนลูกหลงจนนอนสลบอยู่ที่พื้น ชาร์กและเพื่อนๆนั้นสามารถขึ้นยานได้หมดโดยชาร์กนั้นบอกว่ายังไงก็ต้องช่วยเขาไปด้วยทิ้งเขาไม่ได้หรอก ในที่สุดแล้วชาร์กและเพื่อนๆก็สามารถหนีออกจากฐานทัพแห่งนี้ได้โดยระหว่างที่หนีนั้นยานอวกาศได้พุ่งขึ้นไปจนพ้นกับแรงดึงดูดของดาวนี้ ทำให้เลมและเพื่อนๆทั้งหมดได้เห็นสภาพภายนอกดาวเป็นครั้งแรก เลมนั้นดีใจมากและได้บอกกับชาร์กว่าจริงด้วยอวกาศนั้นช่างกว้างใหญ่นัก ในขณะนั้นเองนายพลก็สะดุ้งตื่นมาชาร์กได้บอกว่าคุณรอดตายแล้วนะ ตัดกลับมาที่ฉากของเลมอีกครั้งซึ่งนีล่าได้กระโดดเข้ามาจูบเลมและได้บอกว่าเธอเก่งมากเลยจากนั้นชาร์กบอกว่าจับแน่นๆนะเดี๋ยวฉันจะพาพวกเธอไปส่งบ้าน และตัดมาในฉากถัดไปจะได้เห็นยานอวกาศซึ่งลงจอดที่พื้นดาวโดยประตูเปิดมานั้นได้มีพวกของเลมและนายพลเดินออกมาจากยานอวกาศนั้นและนายพลได้บอกทหารว่าให้ทำความเคารพนักบินอวกาศหลังจากนั้นชาร์กก็เดินเข้ามาจับนายพลและบอกว่าวันหน้าถ้ามีใครมาเยี่ยมก็ทำตัวดีๆล่ะ และในฉากต่อไปจะได้เห็นโลเวอร์ที่ตัดสินใจที่จะอยู่กับเพื่อนของเลมที่นี่ซึ่งโลเวอร์นั้นสามารถเข้ากันได้ดีกับเพื่อนของเลมจากนั้นชาร์กก็ไปกอดเลมและบอกว่าฉันดีใจมากเลยนะที่ได้มาลงที่ดาวแห่งนี้ ดาวของนายมันโคตรเจ๋งเลยและยุค60ของนายก็เจ๋งมาก จากนั้นชาร์กก็บอกกับทุกคนว่าถอยห่างไปหน่อยยานอวกาศจะขึ้นแล้วและขอบคุณทุกคนมากฉันไปก่อนนะ เมื่อยานอวกาศของชาร์กได้พุ่งขึ้นไปบนฟ้าจะได้เห็นว่าในฉากจะมีหมาเอเลี่ยนที่กระโดดตามไปด้วยตอนนี้มันได้อยู่ในยานอวกาศแล้ว และสปอยหนัง Planet 51 บุกโลกคนตัวเขียวก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเราอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามและแชร์ให้เพื่อนๆคนอื่นได้รับชมกันด้วยครับขอบคุณครับ